เขาไม่ใช้กันแล้วครับหูฟังสายพูดแค่นี้แหละขนาด AirPods Max นะครับยังไม่มีสายเลยเนาะอยากจะบอกว่าอยากจะกรรไกรไปตัดนะครับผมเนาะหูฟังมีสายไม่ดีหรอครับดีดีที่สุดเลยดีแบบดีสุดๆเลย
ไปได้แล้วค่ะ
ดีมากๆเลยครับผม
เขา หมดเวลาแล้วเนาะหมดเวลาแล้วเนาะ
หูฟังบลูทูธดีที่สุดครับ
สภา
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ
เย้สวัสดีครับ
โต
กับโม วันนี้นะครับเรามาในยติใหม่ที่ว่า บลูทูธหรือมีสาย
อืม
หูฟังอันไหนดี เรามาดูฝั่งมีสายก่อนนะครับน้องโยโมดครับ
วันนี้มาที
และหูฟังมีสายท่านที่สองน้องโน้ตครับ
โอ โอมาเอสคิว
และฝั่ง บลูทูธนะครับน้องเอิร์ธครับ
สวัสดีครับ
และบลูทูธท่านที่สองนะครับน้องนุ่นครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกับ หูฟังที่มีสายกันก่อนนะครับขอเชิญน้องโยโมดครับ
โบราณมาก
ใช่ค่ะนี่มายุคใหม่
เขายังใช้กันอยู่ใช่ไหมอันนี้คือเขายังใช้กันอยู่ใช่ปะ
ก็ต้องฝากนิดนึงนะคะว่าสมัยนี้ทุกคนใช้หูฟังบลูทูธกันเยอะแต่หูฟังบลูทูธต้องชาร์จแบต
เขายังใช้กันอยู่
ฟังด้วยนะครับ
บางทีอะค่ะมันหลุดบ้างบลูทูธมันหลุดบ้างเคยมี
ไม่ใช่เล่น
ฉันอยากเอากรรไกรไปตัดสาย
วิจัยออกมาแล้วว่าบลูทูธเนี่ยชอบหลุดบ่อย
น่ารำคาญ
แล้วก็เคยมีวิจัยออกมาแล้วว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะชอบหูฟังแบบมีสายมากกว่า
อืม อืมใช่
บางทีอะเรากลับมาแบบในยุคที่มันมีสายมันก็เก๋นะเป็น
วิจัยไหน
อืม
Y2K ตั้งใจฟังด้วยค่ะมารยาทเนอะโอเค
ใส่หัวไป
หัวไป ใส่หัวไปนะสิ
ค่ะ
โอเค
ขี้เกียจสู้ขอบคุณนะคะที่
10 วิสุดท้ายครับกับ
ก็ฝากไว้ที่ <laughs> มีสายดีกว่าบลูทูธค่ะเพราะว่าบลูทูธชอบหลุดบ่อย ไม่มีมารยาทเลยพี่หนุ่ม
ไม่ฟังไม่อะไรเลยไม่เอาอะไรแล้ววะ
ไม่ กับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าฝั่งบลูทูธจะมีอะไรมาคัดง้างกันนะครับ
คัดง้าง ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2554 แปลว่าคัดง้างกขัดแย้ง ไม่ลงรอยกัน
เชิญน้องเอิร์ธครับ
จะมีอะไร
สู้ๆค่ะพี่เอิร์ธ
ทุกวันนี้ยังทำหายอยู่เลย
ก็แน่นอนนะครับผม High Technology ก็ต้องแบบ
ใช่
ขอบอกก่อนนะครับว่าหูฟังบลูทูธเนี่ยไม่ได้หลุดง่ายอย่างที่คิดนะครับผมต้องอยู่ที่โทรศัพท์ที่คุณใช้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีบลูทูธเนี่ยก็มี
ก็ใช้ iPhone 13เนอะ Pro Max ด้วยไม่เห็นใช้
เทคโนโลยีบลูทูธเนี่ยก็มีแบบมีหลายอันนี้นะครับมีหลาย
iPhone 12
gen มีหลายรุ่นนะครับตอนนี้ก็เป็นรุ่นใหม่หมดแล้วเนาะเขาไม่ใช้กันแล้วครับหูฟังสายพวกแค่นี้แหละขนาด AirPods Max นะครับยังไม่มีสายเลยเนาะตลก
10 วิสุดท้ายครับ
อยากจะบอกว่าอยากจะกรรไกรไปตัดนะครับผมเนาะหูฟังมีสายไม่ดีหรอกครับตอนนี้นะครับหูฟังบลูทูธนะครับดีที่สุดตอนนี้นะครับเร็วรวดเร็วทันใจนะครับผม แล้วก็เสียงดีด้วยเบสแน่นด้วยโอ้แล้วดีดีที่สุดเลยดีแบบดีสุดๆเลย
ไปได้แล้วค่ะ
ดีมากๆเลยครับผม
เขา หมดเวลาแล้วเนาะหมดเวลาแล้วเนาะ
หูฟังบลูทูธดีที่สุดครับหู
สภา พ
และ
ฟังบลูทูธดีที่สุดครับผม
วาย และมาดูฝั่งสายว่าจะงัดอะไรมาสู้นะครับ ขอเชิญคุณโน้ตครับ
พี่โรสู้ๆพี่โรสู้ๆ
หูฟังบลูทูธครับผม
นั่งลงค่ะ
พี่เอิร์ธใจเย็นค่ะพี่เอิร์ธ
ครับ หูฟังบลูทูธดีกว่ามีสายอยู่แล้วครับเอ้ยไม่ใช่
สายยาวเหมือนถนนเลย
นายคิดว่านี่มันเป็นพรสวรรค์งั้นเหรอ นายคิดว่าฉันใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าฉันจะทำได้ขนาดนี้ ฉันฝึกมาเยอะมากเลยนะ
ทำไมรู้ไหมฮะ
เพราะมันยาวอุ้ย
มารยาทหน่อยนุ่น
หูฟังมีสายใช่ไหมครับ การเดินทางของเสียงก็จะเสถียรกว่าแบบบลูทูธฮะหนึ่งแล้วนะ หูฟังมีสายนะฮะคนรักเนี่ยฟังด้วยกันได้น่ารักกุ๊กกิ๊บ
ไอ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
สามนะฮะหูฟังมีสายเนี่ยนะครับ ดีมากครับ
10 วิสุดท้ายครับกับหูฟังมีสาย
ขอฝากหูฟังมีสายของ Gizmo ไว้ด้วยนะฮะ คุณภาพดีนะครับมีประกันราคาก็คุ้มค่ามากนะครับ
กับสุดท้ายนะครับ สายบลูทูธเขาจะว่ายังไงนะครับ
สายบลูทูธ
อ้าวตกลงสายหรือบลูทูธโอเคครับ กับน้องนุ่นครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ
สู้สู้คุณแม่
ค่ะ
หนูอยากขำสิ
ก็ เมื่อกี้นะคะเขาบอกว่า
ว่าเยอะบ้าไปเยอะ มาไปเยอะ
พูดไม่ออกทีเนี้ย
เงียบๆหน่อย
อ๋อได้
เขาบอกว่าหูฟังบลูทูธคือหูฟังบลูทูธก็
จะหมดเวลาแล้วนะครับ
ขำก่อนไหม
ฟังด้วยกันได้นะคะคือเราก็แยกหูกันได้เหมือนกันค่ะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ
ไม่เกะกะด้วย
อย่างรูเดียวแล้วก็
อะไรดูเดียวดูเดียว
แล้วก็นะคะ
10วิสุดท้ายครับ
เราจะเดินไปไหนก็ได้ค่ะแม้กระทั่งเราใส่หูฟังบลูทูธเราเสียบไว้กับคอมเราใส่หูฟังบลูทูธเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำได้ค่ะก็ยังฟังเพลงได้เพราะ
มารยาทนิดนึงเนาะ
ถ้าเดินไกลมากถ้าเดิน
พูดสิพูดพูดดิพูดดิ
ใช่ค่ะมันดีมันดีมันดีค่ะมันดี
เอ
ขอบคุณ
ค่ะ
อ
มากครับน้องนุ่นขอบคุณมากนะครับ
เอ อ
ไกลมากมันก็จะไม่ได้สัญญาหรือเปล่า
หูฟังบลูทูธดีที่สุดครับ
มา
ใช่ค่ะมันดีค่ะ
โอเคครับ จะสายก็ดีจะบลูทูธก็ได้นะครับ
โอ้
ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปเราด้วยนะครับ ว่าชอบบลูทูธหรือชอบสายนะครับ
มีสายมีสาย
ชี้อะไรอ่ะ
มีสายมีสาย
จะสายหรือจะบลูทูธเดี๋ยวเราไว้ลองดูกันนะครับสำหรับวันนี้ยติที่ว่าบลูทูธหรือสายอันไหนเจ๋งกว่ากัน
เนี่ยคอมเมนต์อยู่ตรงนี้ไง
ไปหูฟัง
เดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
เย้หูฟังบลูทูธดีที่สุดครับ
มีสายค่
มีสายดีที่สุดครับ
หูฟังบลูทูธครับ
ะ มีสายค่ะ
บลูทูธเนาะ
บลูทูธค่ะ
เออคัดเนาะ